อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งโปรงทอง ระยองฮิบรรยากาศคือรอบๆเป็นแบบนี้เลย พี่ๆเขาเรียกให้เราไปเซลฟี่นะคะ เซลฟี่เหรอคะอุ้ยรีบก่อน
มา
อ๋อ
นิด
เห็นเธอไหมล่ะ ทำไมเธอได้ทำเลนั่งดีจังเลยเหรอ
นิดนึง
หนึ่งอ่ะมือสั่นหนึ่งสองสามเห็นไหมคะ
ฝั่งนี้ อ่ะ ได้ละอ่ะมองเห็น
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
มันมืด
ขยับมาใกล้ๆขยับ
นี่ไง นี่ไงเธออ่ะนะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่
วิทำไมหนูสวยจังเลยอ่ะ <laughs> ลองหนึ่งสองสามเออ ดีนะเนี่ย
ต้องคุกเข่าลงไง
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไงหยุดเลย
อะไรเจมส์
ชอบวิดีโออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบมาบอก
วิดีโอนะเด้อ
ซ้ำปุ๊บตาย
เอา
ดัน
อะไรล่ะเธอเธอคิดว่าเราถ่ายอะไร
ดูดิ
วิดีโอ
นั่นแหละ
ก็เธอก็เห็นอยู่
ชอบแกล้งกันไง
ดูก็เรา
อ่า ก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วไง
อืม
ก็ถ่ายแล้ว ทุ่งมองทองอากาศเป็นยังไงบ้างคะครูเจมส์
แถวบ้านเรียกกระเดา
เดี๋ยวเรา
ร้อน
อ๋อร้อน
ร้อนแรง
เรานั่งหาอะไรกินก่อนไหมหมดแล้วล่ะหมดแล้วแหละไอ
ไปดูตรงนี้เขาบอกว่ามีศาลเจ้าด้วย อ่านหนังสือกับหัวได้ไหม
เออ
สองร้อยหกร้อย
แค่นี้แหละไอเพราะว่าตรงไหนมันสีบอนั่น
เมตร สองกิโลอะไรนี่ศาล
กินหมดหมดก็ได้กินกิน
ศาลเจ้าพ่อแสมผู้ต้นแสมยักษ์ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสเอามันทะลุเหรอ
นี่เรา
ทะลุกับเรือรบประแสพี่ริดพี่ริดพี่ริดยิ้มหวานสิ หวานกว่านี้อะทำเท่
ดูปากก่อน
<laughs> ทำบอกอะไรก็ทำเนาะ <laughs> พี่รู้ไหมหนูทำอะไร
เดี๋ยวให้ทำอะไร
หนูถ่ายวิดีโอ
แกงเก่ง
หนูถ่ายวิดีโอบอกให้ทำอะไรก็ทำเนาะ โอ้ดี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 
ยังไม่เลิกถ่ายอีกเหรอ
นั่นแหละอุ๊ยเดี๋ยวขอเดินแอบไปดูตรงนั้นหน่อยนะ
ตรงนั้นไม่ค่อยมีนะ
ใช่ค่ะโอ้โอ้โอ้แต่ว่าตรงนี้มันเย็นดีจังเลย แต่ดูไม้มันจะผุๆเลยเนี่ยป่ากงกลางมันเป็นอย่างนี้ ว่ามาควรมาตอนเย็น แบบเย็นเย็นหน่อยแบบที่แบบมีลมไม่ต้องแดดร้อนมาก อร่อยไหมคะ
ใหญ่
ใหญ่
แกกันอีกนานไหม
ก็ไม่ได้แกง ก็ไม่ได้แกงอะไร
อันนี้บันทึกแล้วเหรอ
บันทึกแล้วนั่นน่ะ
ตลอด ตลอดอะ
ก็ก็ก็ถ่ายไว้ไงเออ
อ่ะไอเป็นอันนี้ดีกว่า ไอเป็นพิธีกรดีกว่าเดี๋ยวพี่บันทึกวิดีโอให้ ไกด์ไกด์ไกด์ไอไกด์ไอไกด์ไอ
เป็นไก่เหรอ เป็นเป็นเป็นไก่เป็นไก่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 
อย่ามาเป็นไกลจริงนะ
อืมเดี๋ยวมา
ไก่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 
อร่อยมากบอกเลย
อร่อยมากเลยร้อนด้วย
อันนี้ช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าเราไปเดินมาทั้งวันแล้วซึ่งพี่แทนก็หมดแรงครูเจมส์ก็หมดแรงก็เลยต้องเติมพลังกันนิดหนึ่งนะครับ
เบรกค่ะ อืม ชาเขียวค่ะ ชาเขียว
นี่ชาเขียว
จริง
เสบียงเรา
หมดแล้ว
จัดเต็มอยู่แล้วครับวันนี้
อืม
อืมร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับ
หลา
เนี่ยดีนะที่หยิบหยิบร่มมาอีกอันหนึ่งเนี่ย
อืม
อืมเออนั่นไหมแดดมันเริ่มหุบแล้ว แต่ว่าฟ้าสวยนะวันนี้เป็นสีฟ้าเลย
ใช่ใช่
เธอเอาอะไรมาแดดเริ่มหมดวะเนี่ย
เอาเธอไม่สัมผัสได้ถึงความอ่อนลงของแดดเหรอ
เจไม่รู้เลยพวกพวกพี่ดูพยากรณ์ก็คือฝน
ไม่
เนี่ย
ตกแล้วนะวันนี้นะ
อ้าวมันฝนจะตกช่วงเที่ยงนะวันเนี้ย แต่ว่าตกที่เขาน้อยนะเพราะดูที่เขาน้อย
จ้ะ
โอ้ย
เออ
แล้วนี่เราอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เขตแกลงอันนี้เขตแกลง
ตะเคียน
ไปเดินไปก่อนไปเดินกลับไปก่อนไปร้อน
ร้อนนะคะใช่หนูก็ร้อน
เออร้อนแล้วมั้ง
หนูก็จะพอแค่นี้ก่อน
See you
บ๊าย
bye
บ๊ายบา
บาย
bye
ย บ๊ายบาย
ไปไปไปนู้นด้วยเย็น